เราไม่สามารถควบคุมสิ่งภายนอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานการณ์ ยิ่งพยายามฝืน ยิ่งเหนื่อยใจ สัปดาห์นี้ของชาวกรกฎคือการดูแลหัวใจตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด และค่อยๆ วางสิ่งที่หนักเกินกำลังลง การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 26 ถึง 31 มกราคม พศ 2569 สำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎก็สามารถใช้คำทำนายนี้ได้เลยครับ บทสรุปภาพรวมของชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณผ่านความเหนื่อย ความกดดัน และการต่อสู้ทางใจมาพอสมควร แต่ยังไม่ยอมแพ้ คุณอาจรู้สึกอ่อนล้า แต่ลึกๆ ยังมีพลังบางอย่างที่ทำให้คุณยืนอยู่ได้ และกำลังค่อยๆ กลับมามองชีวิตด้วยความเข้าใจมากขึ้น ไพ่ใบแรกคือก้าวไม้เท้า ไพ่แห่งความอึด ความอดทน และการยืนหยัดแม้จะเหนื่อย ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าคุณผ่านเรื่องยากมาเยอะ ต้องระวังตัว ต้องตั้งการ์ดและแบกความรับผิดชอบไว้มากกว่าที่คนอื่นเห็น แต่ไพ่ใบนี้ก็ย้ำว่าคุณยังไม่ล้ม และคุณยังมีแรงพอจะประคองตัวเองไปต่อได้ ต่อมาคือราชินีดาบ ไพ่แห่งความชัดเจน การใช้เหตุผล และการตั้งขอบเขตกับชีวิต ไพ่ใบนี้บอกว่า สัปดาห์นี้คุณจะเริ่มคิดได้ชัดขึ้น กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด และกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป คุณอาจไม่ได้อ่อนโยนเหมือนเดิมทุกเรื่อง แต่สิ่งที่คุณทำคือการปกป้องใจตัวเอง ไม่ใช่การใจร้าย และไพ่ใบสุดท้ายคือ6ถ้วย ไพ่แห่งความทรงจำ ความอบอุ่น และพลังจากอดีต ไพ่ใบนี้บอกว่า ความรู้สึกดีๆ จากอดีต คนที่จริงใจกับคุณ หรือช่วงเวลาที่ทำให้คุณยิ้มได้ จะกลับมาเป็นพลังใจให้คุณอีกครั้ง อาจเป็นการนึกถึงใครบางคน หรือการกลับไปทำสิ่งเล็กๆ ที่เคยทำให้คุณมีความสุข เมื่อรวมพลังของก้าวไม้เท้า ราชินีดาบ และ6ถ้วย ไพ่กำลังบอกว่า สัปดาห์นี้ของชาวราศีกรกฎคือการประคองใจที่เหนื่อย ตั้งขอบเขตให้ตัวเอง และเติมพลังจากความอบอุ่นเล็กๆ รอบตัว คุณไม่จำเป็นต้องฝืนเข้มแข็งตลอดเวลา แค่ยอมรับว่าตัวเองเหนื่อยได้ และดูแลใจอย่างซื่อสัตย์ชีวิตจะค่อยๆเบาลงและมั่นคงขึ้นเอง ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆ ไว้ได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ แล้วพบกันในราศีถัดไปครับ